จับโป๊ะ
ข้อที่สองของกูนะล้อ
โอ้พี่จอร์จจะหลอกง่ายได้ไงล้อเนี่ยกระปุกออมสิน
กระปุกออมสินเหรอ
ล้อพี่จอร์จเนี่ยมันมีแม็กไหม
ล้อพี่จอร์จมันไม่มีแม็กว่ะกระปุกออมสินเนี่ยมันจะต้องมีรูแต่ทีนี้ถ้าจะเอาเหรียญออกจากรูเนี่ยมันจะต้องมีอีกด้านหนึ่งเป็นประตูหลังมึงเปิดประตูหลังให้กูหน่อย เอ๊ะทำเป็นคุกแคกคุกแคก
ไหนพี่จอร์จลองนั่งยางให้ดูหน่อย
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
อืม
ฮึบนี่ มึงลองหม่งกระปุกออมสินหลายๆที่หน่อย
มงอ่ะ
เออหม่ง
โอ้ โอ้ พี่จอร์จลองควงล้อหน่อยควงล้อ
อ่ะให้ควงนะ
ควงควงควง
คนอะไรควงล้อ
เฮ้ย
พอแล้ว
เฮ้ย
กระปุกออมสินมันต้องมีเหรียญมึงหยอดเหรียญให้กูฟังหน่อย
เออ หยอดเหรียญไม่ไม่มีเหรียญนะดิ
อ่ะงั้นถามสีก็ได้กระปุกออมสินสีอะไร
สีดำแดง
มึงหลอก
พี่จอร์จพูดจริง
เฉลย
โชว์กันเลยนะโชว์กันเลยนะ
นี่ไง นี่ไงหรอ ของกูเป็นกิฟต์
รอ โอ้โหอีกกิวนัท